ชื่อนิชาภาโพสี ชื่อเล่นชื่อนิดนะคะ อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ มาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นหน้าอกห่างนิดนึงแล้วก็หย่อนคล้อยนิดหน่อยค่ะ ใส่เสื้อผ้าแล้วไม่มีความมั่นใจอะค่ะ อกมันเล็กต้องใส่แต่ฟองน้ำ ก็ดูหลายๆที่แต่ก็มาดูที่เลอลักษณ์ก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ดูจากไลฟ์สดดูจากทางเพจนะคะ มาตรวจหน้าอกครบ สอง เดือน เพื่อนทักเยอะมากค่ะ ว่าหน้าอกสวยไปทำมา รู้สึกมั่นใจแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติไม่กังวลอันใดนะคะวันรุ่งขึ้นก็ใช้ชีวิตได้ปกติอะค่ะ มีคนดูแลดีนะคะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลดีค่ะ ที่ทำหน้าอกเสร็จแล้วเขาบอกว่าเจ็บเหมือนรถสิบล้อทับไม่จริงค่ะ ตัดสินใจได้เลยนะคะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
Okay.
ลองเปิดใจดูค่ะที่เลอลักษณ์สวยครบจบที่เลอลักษณ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ